สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ CHAPHA GROUP พาเที่ยววันนี้นะคะ จะพาทุกท่านค่ะ ไปล่องเรือยอชต์กันนะคะ กับทริป 3 วัน 2 คืนนะคะ
ทริปท่องเที่ยวล่องเรือยอชต์พัทยา 3 วัน 2 คืน เริ่มพิชิตรางวัลตั๋วท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2566 สิ้นสุดแคมเปญท่องเที่ยวในวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 รวมระยะเวลา 3 เดือน พร้อมออกเดินทางท่องเที่ยวในวันที่ 19 ถึงวันที่ 21 มีนาคม 2567 ค่ะ
เงื่อนไขการพิชิตรางวัลตั๋วท่องเที่ยวฟรีนั้นนะคะ มีดังนี้ค่ะ
คุณหรือลูกทีมติดตัวมีคะแนนกลุ่มส่วนตัวตั้งแต่ตำแหน่ง 0% ถึง 22% รวมกับคะแนนส่วนตัวของคุณ ครบ 55,000 คะแนน ภายในระยะเวลา 1 เดือน รับตั๋ว 1 ที่นั่งฟรีทันที ถ้าหากคุณมีคะแนนกลุ่มส่วนตัวครบ 55,000 คะแนน และสามารถช่วยลูกทีมติดตัวให้มีคะแนน 55,000 คะแนน จำนวน 3 คน ภายในระยะเวลา 1 เดือน คุณจะได้รับตั๋วท่องเที่ยวฟรี 2 ที่นั่ง และจะได้รับ Pocket Money อีกจำนวน 20,000 บาทค่ะ ถ้าหากคุณไม่สามารถทำคะแนนกลุ่มส่วนตัวครบ 55,000 คะแนน แต่คุณสามารถรักษายอดคะแนนกลุ่มส่วนตัวขั้นต่ำ 7,000 คะแนน และสามารถสร้างลูกทีมติดตัวให้มี 55,000 คะแนน ได้จำนวน 3 คน ภายในระยะเวลา 1 เดือน คุณจะได้รับตั๋วท่องเที่ยวฟรี 1 ที่นั่ง และจะได้รับ Pocket Money อีกจำนวน 20,000 บาทค่ะ ถ้าหากคุณมีคะแนนกลุ่มส่วนตัวครบ 55,000 คะแนน และสามารถช่วยลูกทีมติดตัวให้มี 55,000 คะแนน จำนวน 6 คน ภายในระยะเวลา 1 เดือน คุณจะได้รับตั๋วท่องเที่ยวฟรี 3 ที่นั่งทันที เท่านั้นยังไม่พอ คุณจะได้รับ Pocket Money อีกจำนวน 50,000 บาทค่ะ ถ้าหากคุณไม่สามารถทำคะแนนกลุ่มส่วนตัวครบ 55,000 คะแนน แต่คุณสามารถรักษายอดคะแนนกลุ่มส่วนตัวขั้นต่ำ 7,000 คะแนน และสามารถสร้างลูกทีมติดตัวให้มี 55,000 คะแนน จำนวน 6 คน ภายในระยะเวลา 1 เดือน คุณจะได้รับตั๋วท่องเที่ยวฟรี 2 ที่นั่ง และจะได้รับ Pocket Money อีกจำนวน 50,000 บาทค่ะ ถ้าคุณมีคะแนนกลุ่มส่วนตัวครบ 55,000 คะแนน และสามารถช่วยลูกทีมติดตัวให้มี 55,000 คะแนนจำนวน 12 คนภายในระยะเวลา 1 เดือน คุณจะได้รับตั๋วท่องเที่ยวฟรี 4 ที่นั่งทันที และจะได้รับ Pocket Money อีกจำนวน 70,000 บาทค่ะ ถ้าหากคุณไม่สามารถทำคะแนนกลุ่มส่วนตัวครบ 55,000 คะแนน แต่คุณรักษายอดคะแนนกลุ่มส่วนตัวขั้นต่ำ 9,000 คะแนน และสามารถสร้างลูกทีมติดตัวให้มี 55,000 คะแนนจำนวน 12 คน ภายในระยะเวลา 1 เดือน คุณจะรับตั๋วท่องเที่ยวฟรี 3 ที่นั่ง และจะได้รับ Pocket Money อีกจำนวน 70,000 บาทค่ะ ถ้าหากคุณมีคะแนนกลุ่มส่วนตัวครบ 55,000 คะแนน และสามารถช่วยลูกทีมติดตัวให้มี 55,000 คะแนนจำนวน 15 คน ภายในระยะเวลา 1 เดือน คุณจะรับตั๋วท่องเที่ยวฟรี 5 ที่นั่งทันที เท่านั้นยังไม่พอ คุณจะได้รับ Pocket Money อีกจำนวน 100,000 บาทค่ะถ้าหากคุณไม่สามารถทำคะแนนกลุ่มส่วนตัวครบ 55,000 คะแนน แต่คุณรักษายอดคะแนนกลุ่มส่วนตัวขั้นต่ำ 5,000 คะแนน และสามารถสร้างลูกทีมติดตัวให้มี 55,000 คะแนนจำนวน 15 คน ภายในระยะเวลา 1 เดือน คุณจะรับตั๋วท่องเที่ยวฟรี 4 ที่นั่ง และจะได้รับ Pocket Money อีกจำนวน 100,000 บาทค่ะ ส่งกำลังใจให้ทุกท่านพิชิตรางวัลท่องเที่ยวได้สำเร็จ และไปท่องเที่ยวกับ CHAPHA GROUP ด้วยกันนะคะ